ชาวสวนผลไม้ตำบลบ้านแลงอำเภอเมืองจังหวัดระยองต้องทนใช้น้ำเสียจากลำรางสาธารณะที่เป็นแหล่งน้ำแห่งเดียวที่ใช้กันมานานแต่เกิดน้ำเน่าเสียจากสิ่งปฏิกูลที่ปล่อยมาจากบ้านพักคนงานของบริษัทคริสเตียนีแอนด์นิวเซนไทยจำกัดมหาชนซึ่งที่ผ่านมาเคยร้องให้อบต.บ้านแลงประสานงานหาทางแก้ไขแต่ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ตำรวจเตรียมเรียกหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานไปให้ปากคำกรณีการหายตัวไปของแกนนำชาวกะเหรี่ยงบางกลอยอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีพร้อมทั้งตั้งทีมสืบสวน2ชุดลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มเติม ผู้บริโภค 7 คนที่ได้รับความเสียหายจากความชำรุดบกพร่องของรถยนต์ยี่ห้อเชฟโรเลตรุ่นครุยส์ฟ้องบริษัทเชฟโรเลตประเทศไทยที่ศาลแพ่งเรียกร้องค่าเสียหาย 7 ล้านบาท รายการสถานีประชาชนร่วมกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพเปิดพื้นที่ให้คนหูหนวกวันนี้เสนอตอน TTRF ตอนที่ 2 ซึ่งสามารถช่วยคนหูดีและคนหูหนวกสื่อสารกันได้จริง สถานีมีดีมาบอกวันนี้คุณวันวิสาจะพาไปเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาความประทับใจกับเมืองมรดกโลกแห่งนี้และไปสัมผัสอยุธยาในอีกหนึ่งรูปแบบที่กิจกรรมท่องเที่ยวที่มีให้เลือกหลากหลาย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลในรายการสถานีประชาชนค่ะวันนี้วันพุธที่ 23 เมษายน 2557 นะคะเราพบกันเป็นประจำค่ะช่วงเวลาประมาณ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะกับเรื่องราวของคนในสังคมที่เราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะวันนี้มีตัวแทนชาวบ้านเดินทางนะคะมาจากจังหวัดระยองค่ะก็เป็นพี่น้องจากทางตำบลบ้านแลงอำเภอเมืองนะคะเดี๋ยวขอตัวแทนคุณพี่ท่านนี้ก็ได้นะคะ นะคะอยากให้ทางรายการสถานีประชาชนช่วยเหลือยังไงบ้างคะเชิญค่ะ
ช่วยเหลือแก้ไขในเรื่องของมีบริษัทผู้รับเหมามาตั้ง แคมป์ในพื้นที่ตำบลบ้านแรงแล้วปล่อยน้ำเสียลงลำคลอง ซึ่งเป็น ลำคลองที่ชาวบ้านใช้รดผลผลิตทางการเกษตรนะครับ
ค่ะเป็นมานานหรือยังคะหลายเดือนหรือยังคะ
เป็นมาช่วงต้นปีครับหลายเดือนแล้วครับ
ต้นปีนะคะแต่จนถึงขนาดนี้ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหา
ครับยังไม่ได้รับการแก้ไขครับ
ค่ะเดี๋ยวจะเป็นประเด็นใหญ่ที่เราร่วมพูดคุยกันนะคะเพราะว่าส่งผลกระทบถึงชาวบ้านหลายครัวเรือนทีเดียวในพื้นที่ตรงนั้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะชาวบ้านเหล่านี้นะคะก็ยังทำการเกษตรสวนผลไม้ต่างๆด้วยก็จำเป็นต้องใช้น้ำนะจากลำรางดังกล่าวไปรดต้นไม้ด้วยใช่ไหมคะเอาละค่ะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนเหมือนพี่น้องจากบ้านแลงอำเภอเมืองจังหวัดระยองก็สามารถร้องเรียนเข้ามาได้นะคะโดยอาจจะเป็นความทุกข์โดยส่วนรวมนะของคนที่ร่วมอาชีพชาวสวนเหมือนกันนะคนที่อยู่ในชุมชนเดียวกัน นะอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของสาธารณูปโภคนะคะไฟฟ้าประปาถนนหนทางนะปัญหาเรื่องของการคอร์รัปชันในพื้นที่ก็ตามนะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตนะเรื่องของผลผลิตนะคะเรื่องของข้าวเรื่องของอ้อยข้าวโพดก็มีร้องเรียนเข้ามาในรายการของเรานะคะช่องทางการติดต่อสื่อสารง่ายๆค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ 02-790-2111 และก็ 02-790-2630 ถึง 3 ค่ะหมายเลขเดียวกันนี้นะคะท่านผู้ชมยังสามารถปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายได้เนื่องจากว่าสภาทนายความนะคะร่วมมือกับรายการสถานีประชาชนค่ะส่งทนายความมาประจำอยู่ที่รายการของเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาสามารถปรึกษาข้อกฎหมายได้ฟรีเลยค่ะทนายความท่านแรกวันนี้คุณณจรีวสุนันท์ค่ะ ท่านที่2คุณจันทรมณีเทพค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันนะคะผ่านทาง SMS ค่ะที่หมายเลข 4268822 นะคะแจ้งเหตุร้องทุกข์แนะนำติชมรายการแสดงความคิดเห็นร่วมในประเด็นต่างๆที่รายการเรานำเสนออย่างกรณีของบ้านแรงจังหวัดระยองนะคะใครที่ชมรายการอยู่น่าจะมีการแก้ปัญหาอย่างไรแลกเปลี่ยนกันได้นะคะแล้วก็ใครที่แนะนำติชมรายการมาทางรายการก็มีเสื้อยืดนะคะของทางรายการสถานีประชาชนมอบให้วันละ10ตัวด้วยค่ะส่วนจะเป็นท่านใดที่โชคดีก็ต้องร่วมลุ้นโชคกันดูนะคะมาถึงอีกหนึ่งช่องทางนะคะในการติดต่อสื่อสารกันก็คือผ่านทาง SMS ที่หมายเลข 4268822 ค่ะนะคะย้ำกันอีกครั้งครั้งละ1บาท50 สตางค์เท่านั้นนะคะแล้วก็ที่อยู่ในมือดิฉันนะคะท่านผู้ชมก็เรียกว่าให้ทันสมัยนะคะใครที่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์มือถือที่สามารถเล่นไลน์ได้หน้าจอของเราขณะนี้นะคะจะมีในส่วนของทาง QR code นะคะแล้วก็มี ID Line ด้วยนะคะคำว่า People Thai PBS ท่านผู้ชมสามารถสมัครเข้ามาเป็นเพื่อนกับรายการสถานีประชาชนได้นะคะอยากจะสื่อสารแจ้งเหตุร้องเรียนอะไรกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลอยากจะส่งข่าวอะไรถึงทีมนักข่าวเราก็ส่งเข้ามาได้นะคะทางรายการก็จะได้เปิดรับข้อมูลแล้วก็ติดต่อกันได้นะคะยกตัวอย่างเช่นท่านผู้ชมที่ส่งข้อมูลเข้ามาในรายการของเราก็หลากหลายนะคะมีกรณีของทางมูลนิธิกระจกเงาด้วยนะคะส่งข้อมูลเข้ามา เป็นข้อมูลนะคะของเด็กที่หายตัวไปนะคะโดยทางคุณแม่ของเขาชื่อว่าแม่พรป่าเพชรเป็นชาวไทยใหญ่สัญชาติพม่าเขาก็ร้องขอความช่วยเหลือเข้ามาในรายการสถานีประชาชนนะคะบอกว่าลูกชายอายุ4 ขวบหน้าตาน่ารักมากนะคะท่านผู้ชมชื่อน้องเชษฐพงศ์อหรือน้องพีหายตัวไปจากบ้านของนายจ้างเขานะคะที่บริเวณหมู่บ้านหนองวงตำบลอีรุนอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาโดยตัวของน้องพีนะคะหายไปจากจุดที่เป็นฟาร์มหมูนะฟาร์มเลี้ยงหมูของนายจ้างซึ่งคุณแม่เขาก็ทำงานอยู่ในฟาร์มเลี้ยงหมูนี้ด้วยนะคะแล้วก็รูปพรรณสันฐานของน้องพีคือสูงประมาณ 115 เซนติเมตรน้ำหนัก 15 กิโลกรัมค่อนข้างผอมนะคะวันที่หายตัวไปน้องสวมเสื้อยืดแขนกุดสีเขียวนะคะกางเกงขายาวสีเทานะคะแล้วก็กางเกง ขอไปรองเท้าสีแดงนะคะโดยข้อเท้าข้างขวานี่จะห้อยกระดิ่งสีเงินด้วยนะคะใครที่พบตัวก็แจ้งเบาะแสมาด่วนเลยตอนนี้ก็แจ้งความไว้แล้วที่สภ.บ้านบึงนะคะนี่เป็นในส่วนของข้อมูลนะคะแล้วก็นอกเหนือจากกรณีของ ของน้องพีแล้วนะท่านผู้ชมยังมีอีกหลายข้อมูลที่เราจะสื่อสารกันได้นะคะที่ส่งเข้ามาเพราะว่าบางท่านเองก็แจ้งเกี่ยวกับสภาพการจราจรนะคะบางท่านก็บอกเข้ามานะคะว่า ในบุคคลที่เราพบเห็นนะคะสงสัยว่าเอ๊ะจะเป็นคนกลุ่มเดียวกันนะคะคนคนเดียวกันกับที่ไทย PBS เคยประกาศหายหรือเปล่าไม่แน่ใจส่งภาพเข้ามาให้เราตรวจสอบได้นะคะบางท่านก็สอบถามเกี่ยวกับทีวีดิจิตอลไทย PBS นะคะว่าทำอย่างไรถึงจะดูได้ชัดเจนมีการส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาให้กำลังใจต่างๆกันด้วยนะก็หลากหลายช่องทางนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของการติดต่อนะคะสื่อสารกันนะคะผ่านทาง สื่อต่างๆนะที่ไทย PBS จัดเตรียมไว้ให้ค่ะคราวนี้มาถึงเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่หลายท่านให้ความสนใจกันเยอะก็คือกรณีของนักต่อสู้สิทธิมนุษยชนนะคะเพื่อสิทธิมนุษยชนที่จังหวัดเพชรบุรีซึ่งเป็นชาวกะเหรี่ยงคุณบิลลี่นะคะซึ่งก็หายตัวไปหลายวันแล้วนะคะล่าสุดค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเตรียมเรียกหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมาให้ปากคำกรณีการหายตัวไปนะคะของคุณพลจีหรือว่าคุณบิลลี่แกนนำชาวกะเหรี่ยงที่อำเภอแก่งกระจานนะคะจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็มีการตั้งทีมสอบสวนสืบสวนของตำรวจอีก2ทีมลงพื้นที่ด้วยนะคะติดตามรายงานเรื่องนี้เลยค่ะ
นักศึกษาฝึกงานอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน2คนซึ่งอ้างว่าอยู่ในเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่อุทยานกักตัวนายพรจีจงเจริญหรือบิลลี่แกนนำชาวกะเหรี่ยงพาตำรวจไปตรวจสอบเส้นทางที่พบนายบิลลี่ จุดแรกคือบริเวณด่านมะเร็วที่ทั้งสองบอกว่าเห็นเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายบิลลี่และตรวจค้นสัมภาระก่อนนำตัวนายบิลลี่และรถจักรยานยนต์ขึ้นรถกระบะซึ่งมีนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานอยู่ในเหตุการณ์ด้วยส่วนนักศึกษาฝึกงาน2คนนั่งในรถที่ขับตามหลังอีกจุดคือบริเวณบ้านมะค่าซึ่งเป็นจุดที่พบนายบิลลี่เป็นครั้งสุดท้ายโดยพยานทั้งสองคนให้การว่านายบิลลี่ขี่รถจักรยานยนต์สวนทางมาแต่ไม่เห็นช่วงที่เจ้าหน้าที่ปล่อยตัวนายบิลลี่คดีนี้ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีตั้งคณะทำงานสืบสวน2ชุดลงพื้นที่หาหลักฐานและสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะการพิสูจน์คำกล่าวอ้างของหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่ระบุว่าได้ปล่อยตัวนายบิลลี่ภายหลังจากการกักตัวไม่นาน
ในชั้นนี้ได้สอบปากคำบุคคลอื่นนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับทั้ง พยานภายนอกและก็พยานเจ้าที่ของอุทยานด้วยนะครับแต่ในส่วนของหัวหน้าอุทยานเองเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวจะยังไงก็ต้องเชิญตัวมาเพื่อ ซักถามแล้วก็สอบสวนปากคำนะครับในประเด็นที่มีการกล่าวอ้างถึง
สำหรับข้อเรียกร้องของครอบครัวนายบิลลี่และนักสิทธิมนุษยชนที่ให้ย้ายนายชัยวัฒน์ออกนอกพื้นที่เนื่องจากเกรงว่าไม่ได้รับความปลอดภัยนายมนเทียนทองนิดผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีบอกว่าไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากยังไม่มีหลักฐานว่ากระทำผิดจริงพร้อมยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายในวันศุกร์นี้อนุกรรมการด้านสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจะเชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อตรวจสอบหาข้อเท็จจริงของการหายตัวไปของนายบิลลี่อย่างละเอียดอีกครั้ง
ท่านผู้ชมคะกรณีของคุณบิลลี่ซึ่งเป็นแกนนำของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่เรียกร้องสิทธิมนุษยชนที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะคะในเรื่องนี้หลายสื่อก็ให้ความสนใจกันนะคะเรามีสายของคุณเกรียงไกรชีช่วงนะคะเป็นเลขาธิการเครือข่ายกะเหรี่ยงเพื่อวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมตะนาวศรีอยู่ในสายเดี๋ยวพูดคุยพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะคุณเกรียงไกรคะ
ครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะณขณะนี้นะคะทราบมาว่าทางตำรวจมีการตั้งทีมสืบสวนขึ้นมาอีก2ชุดนะคะมีความคืบหน้ายังไงบ้างไหมคะในส่วนของพวกเราที่เป็นเพื่อนของคุณบิลลี่ตลอดจนครอบครัวของคุณบิลลี่ด้วยอะค่ะ
ส่วนหนึ่งพวกเราพยายามติดตามสถานการณ์กันอยู่นะครับแต่ก็ยังยืนยันว่าข่าวบางอย่างนี่คือยังไม่ชัดเจนซึ่งคงไม่สามารถ บอกกล่าวได้ในช่วงเวลานี้นะครับ
อืมค่ะ
แต่สิ่งที่เรารับรู้ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นทีมของเจ้าหน้าที่ที่ลงไปติดตามในพื้นที่เองหรือว่า เห็นว่านะครับเห็นว่าหัวหน้าอุทยานเองก็จะถึงขนาดว่าใช้ฮอในการติดตามเนี่ยผมกำลังมองดูนัยยะของมันว่ามันเป็นเจตนาอะไรนะครับเพราะว่าผมว่า สิ่งที่มันควรจะเป็นมากกว่านะครับควรจะเป็นมากกว่าก็คือว่าวันนี้ ผู้ที่เกี่ยวข้องจริงๆเนี่ยใครมันน่าจะเจาะไปที่ ตัวประเด็นตรงนั้นเป็นหลักก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่เราควรน่าจะไปดูอย่างเช่นไร่ของที่ทำการอุทยานหรือว่า ไร่หรือว่าเซฟเฮาส์อะไรของใครนะครับถ้ามีนะครับ ผมคิดว่าตรงนั้นน่าจะเป็นประเด็นสำคัญมากกว่าที่เราจะทุ่มไปกับการสำรวจบนหอแล้วก็ประโยชน์มันก็แค่เป็น สิ่งที่มันยังไงฮะ เจตนาที่ไม่ชัดเจนออกมาแค่นั้นเองนะครับฉวยโอกาสทำหน้าสื่อแค่นั้นเอง
ค่ะ แล้วในเรื่องนี้นี่
อันนี้สิ่งที่อยากจะมาเป็นเรื่องแรกครับ
ค่ะในเรื่องนี้ทางคุณเกรียงไกรได้เสนอกับทางท่านพันตำรวจเอกสมเดชรองผู้บังคับการตำรวจของจังหวัดเพชรบุรีซึ่งเป็นเหมือนกับหัวหน้าชุดในการค้นหาคุณบิลลี่ไหมคะว่าน่าจะไปตรวจค้นที่ไร่ที่ทำการของอุทยานหรือว่าแหล่งที่จะเป็นอาคารเป็นเซฟเฮาส์ได้มีการบอกตำรวจบ้างไหมคะ
ตรงนี้โดยตรงเนี่ยทางตำรวจเองก็ยังไม่ได้ต่อกับเราโดยตรงนะครับแค่วันนั้นโดยวาจาเนี่ยท่านก็บอกว่าจะปฏิบัติการให้เต็มที่นะครับซึ่งเราก็หวังว่าจะได้รับการข่าว
อ๋อ
ความเคลื่อนไหว อัปเดตนะครับว่าอย่างไรแต่ตอนนี้ยังไม่มีการต่อลักษณะนี้นะครับเรามีแต่คนของเราในพื้นที่ที่พยายามเช็คข่าวกันในหลายๆเรื่องนะครับซึ่งก็ขออนุญาตยังไม่ได้เอ่ยตรงนี้นะครับแต่สิ่งที่เราคิดเห็นว่ากรณีแบบนี้หัวหน้าเองหัวหน้าชัยวัฒน์เองก็ให้รายละเอียดที่ออกมาตามสื่อนี้ผมว่ามันเป็นรายละเอียดหน่อยเดียวนะครับหน่อยเดียวซึ่งไม่ได้บอกความชัดเจนอะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มายืนยันสถานการณ์ก็แล้วแต่มันไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับจากไปใจจะไปยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะแล้วตอนนี้ในส่วนของทางครอบครัวคุณบิลลี่ทั้งภรรยานะคะญาติสภาพ ความรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างคะตอนนี้มีกำลังใจกันอยู่บ้างไหมคะ
ตอนนี้ก็รู้คือโดยการต่อโดยโทรศัพท์นะครับกับเครือข่ายของเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะแย่นะครับตอนนี้พวกเราก็เครือข่ายกำลังพูดคุยกันอีกระดับหนึ่งในการที่จะช่วยเหลือเรื่องของกองทุนช่วยเหลือชั่วคราวไปก่อนหมายถึงตรงนี้นะครับเราจะคุยกันเร็วๆนี้นะครับคิดว่าอันนี้ทางพี่น้องทั่วประเทศก็ส่งสัญญาณมาว่าน่าจะยังไงนะครับส่วนการยกระดับการติดตามต่อไปเนี่ยในเรื่องของการ
ค่ะ
ช่วยเหลือเนี่ยคือเครือข่ายเรากำลังพูดคุยกันอยู่นะครับว่าเราจะนอกจากที่ทางกรรมการสิทธิ์ที่เรายื่นหนังสือยื่นเรื่องไปแล้วเนี่ยนะครับทางสื่อแล้วก็ ในเรื่องของคดีความเนี่ยเราจะ ตรงนี้ขออนุญาตยังไม่เปิดเผยนะครับว่าเราจะทำยังไงต่อนะครับเราก็พยายามติดตามว่าทางเจ้าหน้าที่จะต่อมาทางเราไหมนะครับตรงนี้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะเอาเป็นว่าในส่วนนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะในการติดตามหาตัวคุณบิลลี่แล้วก็ประเด็นที่สำคัญก็คืออยากให้ไปดูในพื้นที่ที่ใกล้กับที่คุณบิลลี่หายไปหรือว่าเป็นพื้นที่ที่กลุ่มเครือข่ายให้ความสนใจเป็นพิเศษนะเช่นไร่ที่เป็นที่ตั้งของอุทยานก็ดีหรือว่าอาคารเซฟเฮาส์ต่างๆที่อยู่ในบริเวณนั้นด้วยใช่ไหมคะนี่คือข้อมูลที่อยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบเพิ่มเติม
ครับ
นะคะ
นิดเดียวครับ
เชิญค่ะ
ถ้าคุณชัยวัฒน์แสดงความจริงใจมาเนี่ยเราอยากจะให้เขาเปิดพื้นที่ให้ตำรวจเนี่ยเข้าไป ตรวจสอบนะครับโดยเฉพาะในไร่ ผมเข้าใจว่าที่ไร่ราชพฤกษ์อะไรเนี่ยนะครับว่าที่อยู่ที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายของคุณชัยวัฒน์อย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นความจริงใจมากกว่านะครับ
ค่ะเอาละค่ะตรงนี้เราจะติดตามความคืบหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะทราบว่าวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมีการเชิญหัวหน้าชัยวัฒน์ไปให้ปากคำด้วยนะคะค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณเกรียงไกรเดี๋ยวเรื่องนี้รายการสถานีประชาชนไทย PBS จะติดตามความคืบหน้าเป็นระยะระยะนะคะขอบคุณมากค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะก็เป็นปัญหาของพี่น้องชาวสวนผลไม้ที่ตำบลบ้านแรงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะวันนี้มีตัวแทนมาร้องเรียนในรายการสถานีประชาชนนะคะเพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเสียจากลำรางสาธารณะซึ่งเป็นแหล่งน้ำเดียวที่ชาวบ้านเขาใช้กันมานานแล้วนะคะการเน่าเสียก็เกิดขึ้นจากปฏิกูลที่ปล่อยมาจากบ้านพักคนงานของบริษัทคริสเตียนีแอนด์นิวเซียนไทยจำกัดมหาชนที่ผ่านมานะคะเคยขอให้อบต.ในพื้นที่เข้ามาแก้ปัญหาแต่ว่ายังไม่ดีขึ้นนะคะเราจะมาติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณตีรัตน์มีบุญในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ